Bonsoir สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันกับ EP ที่ 98 นะคะ EP ที่ 98 วันนี้ครูแพทยังคงขอเป็นเรื่องของ La communication นะคะ La communication สำหรับวันนี้ จะเป็นหัวข้อของ exprimer une obligation exprimer une obligation การแสดงออกการเอามาใช้ให้บ่งบอกให้เห็นถึงข้อบังคับนะคะ ข้อบังคับ obligation คือข้อบังคับ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่มีชีตแล้วที่ครูแพทส่งให้แล้วก็เอามาเปิดดูพร้อมไปด้วยกันได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Exprimer une obligation dans une administration dans une administration ก็คือในกระทรวงนะคะ ในกระทรวงในสถานที่ราชการนะคะ จะเป็นการคุยกันระหว่างนิโคล่ากับ l'employé นะคะ นิโคล่าเป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งเนาะ แล้วก็ l'employé ก็จะเป็นพนักงานนะคะ Bonjour madame, je voudrais un renseignement s'il vous plaît. Qu'est-ce que je dois faire pour obtenir un visa pour le Canada? Vous devez y aller à l'ambassade du Canada avec les papiers nécessaires. Et quel papier est-ce que je dois apporter? Je ne sais pas, vous devez téléphoner à l'ambassade. Est-ce qu'il faut un visa pour aller du Canada aux États-Unis? Je ne crois pas, mais vous devez demander à l'ambassade. Dans une administration นะคะ dans une เพราะเราเชื่อมเสียงเนาะที่กระทรวงที่สถานทูตนะคะ กระทรวงเกี่ยวกับสถานที่ราชการเนาะ Bonjour madame สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง Je voudrais un renseignement s'il vous plaît คือผมอยากจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษา renseignement คือคำแนะนำคำชี้แนะคำปรึกษานะคะ Please s'il vous plaît. Qu'est-ce que je dois faire pour obtenir un visa pour le Canada? ฉันผมเนาะเขาเป็นนิโคล่าเป็นผู้ชายเนาะผมควรจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะได้มาซึ่งวีซ่าสำหรับไปแคนาดาครับนะคะ dois คือ verbe devoir ที่แปลว่าต้องเนาะ faire ก็คือทำนะคะ obtenir ก็คือการได้มานะคะ Visa pour le Canada ก็คือวีซ่าสำหรับไปแคนาดา Qu'est-ce que จำได้เนาะ Qu'est-ce que เอาไว้นำหน้าประโยคคำถามหมายถึงอะไรนะคะ Vous devez aller à l'ambassade du Canada avec les papiers nécessaires. คุณจะต้องไปที่ l'ambassade คือสถานทูตนะคะ l'ambassade du Canada สถานทูตแคนาดา avec les papiers nécessaires จริงๆ papier หมายถึงกระดาษ แต่ในที่นี้ les papiers nécessaires nécessaires คือจำเป็น เพราะนั้น les papiers nécessaires ก็หมายถึงเอกสารสำคัญ เอกสารที่จำเป็นที่ต้องเอาไปใช้นะคะ Et quel papier est-ce que je dois apporter? แล้วกระดาษไม่ใช่สินะ แล้วเอกสารอะไรบ้างที่ผมจะต้องเอาไปล่ะครับ apporter ก็คือการเอาไปนะคะ Je ne sais pas. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ Vous devez téléphoner à l'ambassade. คุณจะต้องโทรศัพท์ไปที่สถานทูตเนาะ Est-ce qu'il faut un visa pour aller du Canada aux États-Unis? จะต้องขอวีซ่าไหมอ่ะสำหรับที่จะออกจากแคนาดาเพื่อไปอเมริกานะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เราใช้ est-ce que อันนี้เราใช้ est qu'est-ce que ถ้า qu'est-ce que แปลว่าอะไร est-ce que แปลว่าใช่หรือไม่นะคะ เอามานำหน้าประโยคบอกเล่าจะกลายเป็นประโยคคำถามว่าใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่นะคะ Il faut ก็คือ it must นะคะ ก็มันจะต้อง Je ne crois pas. ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้น ก็คือฉันไม่เชื่อว่าอย่างนั้น คือฉันไม่คิดว่าอย่างนั้น ก็คือฉันคิดว่าไม่ต้องมั้ง Mais vous devez te demander à l'ambassade ลิ้นพันกัน โอเค Mais vous devez demander à l'ambassade แต่ว่าคุณควรจะไปถามที่สถานทูตดีกว่านะคะ อ่ะ โอเค คำแม่ของบทนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ verbe หลายๆ verbe นะคะ ว่าเขามาใช้คู่กับอะไร มาดูกันนะคะ จริงๆ ตัวนี้ KruPat เคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องคำบุพบทที่เอามาเชื่อมเนาะ aller à aller บวกกับ à เอาไว้ใช้กับ à บวก ville ก็คือ aller เราจะใช้ à ตามด้วย ville เมืองนะคะ aller à Paris aller à Naples เราใช้บวกกับชื่อเมือง aller à Bangkok aller à เชียงใหม่นะคะ à ตามด้วยชื่อเมือง ชื่อเมืองไม่มีเพศนะคะ ต่อไป arriver arriver มาถึงนะคะ arriver à l'ambassade arriver à L apostrophe ใช้ à L apostrophe ก็เพราะว่าต้องบวกด้วย voyelle ou h เพราะว่าถ้าเป็น à L apostrophe จะต้องบวกด้วยสระนะคะ voyelle คือสระ หรือไม่ก็เป็นตัว h ต่อไปนะคะ verbe dîner Dîner คือทานอาหารเย็นเนาะ Dîner au restaurant au บวกกับ nom masculin นะคะ au plus nom masculin au เอามาบวกกับคำนามที่เป็นเพศชายนะคะ ต่อไป venir venir à la poste นะคะ มาที่ไปรษณีย์เนาะ à la plus nom féminin à la ออกมาตามด้วยคำนามที่เป็นเพศหญิงนะคะ เห็นไหมคะว่าทั้งหมดเนี่ยครูแพทสอนไปแล้วในคลิปที่เป็นเรื่องของคำแม่ลองไปเปิดดูอีกทีนะคะ Commencer à plus infinitif commencer คือการเริ่มต้น to start นะคะในภาษาอังกฤษ Commencer à ก็คือ commencer à เริ่มต้นที่นะคะบวกด้วย infinitif verbe ที่เป็น verbe รากศัพท์ เช่น commencer à manger เราเริ่มทานอาหารนะคะ ต้องเป็นรากศัพท์ arriver à เหมือนกันนะคะ arriver มาถึง à บวก infinitif เหมือนกัน เช่น arriver à faire สามารถทำได้นะคะทำได้ เช่น demander à quelqu'un การถามการขอนะคะในที่นี้การสั่งในที่นี้หมายถึงการถาม นะคะ Demander à quelqu'un quelqu'un ก็คือ someone ในภาษาอังกฤษเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือการถามใครบางคน เช่น Je demande à mon ami ฉันถามเพื่อนของฉัน ต่อไปนะคะ téléphoner téléphoner คือโทรศัพท์ téléphoner à quelqu'un เหมือนกันนะคะ ก็คือโทรศัพท์ถึงใครบางคนนะคะ เช่น Il téléphone à sa femme เขาโทรศัพท์หาภรรยาของเขานะคะ ต่อไป verbe parler นะคะ parler คือพูด to speak parler à quelqu'un พูดกับใครบางคนนะคะ Elle parle à ses voisins หล่อนพูดกับเพื่อนบ้านของหล่อนนะคะ ต่อไปเป็น vocabulaire ของบทนี้นะคะ มีอะไรบ้าง vocabulaire จะมี une ambassade une ambassade ก็คือสถานทูตนะคะ un consulat un consulat คือ อะไรนะ สถานกงสุลค่ะ ต่อไป une administration นะคะ une administration ก็คือกระทรวงเนาะ ในที่นี้หมายถึงกระทรวงสถานที่ราชการนะคะ Un bureau ก็คือที่ทำงาน ออฟฟิศอะไรอย่างนี้ Un passeport ก็คือ passport นะคะ Un visa ก็คือวีซ่า Un papier จริงๆหมายถึงกระดาษ แต่ในที่นี้เขาวงเล็บไว้ว่า un papier administratif ก็คือเป็นทางการก็คือ ทางธุรการก็จะหมายถึงเป็นเอกสารสำคัญ เอกสารนะคะ เอกสารทางการ Un document เหมือนกันนะคะ ปกติ document ก็จะหมายถึงเอกสาร นะคะ ก็คือเอกสารที่เราจะมายื่นทำวีซ่าพวกนี้ Faire la queue โทษค่ะ Faire la queue devant un guichet Faire la queue จริงๆ queue เนี่ย la queue มาจาก คำว่าหาง หางหมาหางแมวอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือหางแถวก็ได้ ในภาษาอังกฤษจะเหมือนที่คนไทยใช้คำว่าต่อคิวนั่นแหละค่ะ มันมาจากคำนี้แหละ เพราะฉะนั้น faire la queue ก็คือการไปต่อคิว การไปเข้าแถวนะคะ Devant แปลว่าข้างหน้า Un guichet un guichet หมายถึง เคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ La bureaucratie la bureaucratie หมายถึง อะไรอ่ะ เป็น สถานที่ทำงาน ที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไร เป็นทางการทางราชการอะไรประมาณนั้น นะคะ อย่างนั้นมันมีอยู่คำหนึ่ง แปลว่าอะไรเดี๋ยวขอนึกนิด Un bureaucratie จะหมายถึง ในที่นี้นะคะก็คือเกี่ยวกับทางข้าราชการอะไรพวกนี้เกี่ยวกับข้าราชการนะคะ ต่อไปจะเป็น la manière de dire นะคะ วิธีการพูด Le verbe devoir plus infinitif obligation personnelle verbe devoir verbe devoir ที่แปลว่าต้องนะคะ จะต้องตามด้วย infinitif คือ verbe รากศัพท์เนาะ เป็น obligation personnelle ก็คือจะชี้เฉพาะเจาะจงบังคับ เจาะจงจำกัดว่าให้ใช้กับบุคคลที่มีตัวตนที่เรารู้จัก ที่เราพูดถึงค่ะ เช่น Qu'est-ce que je dois faire? Qu'est-ce que je dois faire? ฉันจะต้องทำอะไรล่ะ Vous devez aller à la mairie. Vous devez aller à la mairie. คุณจะต้องไปที่ เขตที่อำเภออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป Tu dois préparer tes valises. Tu dois préparer tes valises. เธอจะต้องเตรียมกระเป๋าเดินทางของเธอนะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะมาใช้กับ obligation personnelle จะต้องมีตัวตนเนาะ จะจำเพาะเจาะจงว่าเป็นใครนะคะ ส่วน il faut il faut plus nom obligation impersonnelle เราใส่ im เข้าไปข้างหน้าก็จะเป็นตรงข้ามเนาะ เพราะนั้นก็จะหมายความว่าไม่ได้มีตัวตน ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นบุคคลนะคะ เช่น Il faut plus nom il faut un visa ก็คือมันจะต้องมีวีซ่านะ มันจะต้องใช้วีซ่านะ ก็คือวีซ่าไม่ได้มีตัวตนไม่ได้เป็นคนนะคะ เป็นคำนาม Il faut une carte de séjour. Il faut une carte de séjour. Carte de เขาบอกว่า c'est la même chose pour tout le monde ก็คือเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ ก็คือมันจะต้องมี carte de séjour จริงๆสำหรับ นักเรียนที่อยู่ในฝรั่งเศสตอนนี้เนาะ น่าจะเคยได้ยินคำว่า carte de séjour อยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนต้องใช้ต้องมีเนาะ Une carte de séjour จะเป็นบัตรที่เขาอนุญาตไว้ให้เราใช้ชั่วคราวก่อนที่เราจะไปขอสัญชาติ อะไรประมาณนั้น carte de séjour คือบัตร ถ้าจะเอาตรงตัวก็จะแปลว่าเป็นบัตรที่อนุญาตให้เรามีถิ่นฐานที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ ที่เราต้องมาเรียนกันเนี่ยก็เพื่อที่เราจะเอาไปสอบA1 A2 B1 พวกนี้เนาะเพื่อที่จะไปยื่นขอสัญชาติ ถ้าคุณแพทจำไม่ผิด เมื่อ ปีที่แล้วมีพี่คนหนึ่งมาจากฝรั่งเศสแล้วก็บินมาเมืองไทยเพื่อที่จะมาเรียนกับ KruPat เรียนเพื่อที่จะเอาไปสอบแล้วหลังจากเรียนเสร็จ 3 เดือน ไม่น่าถึงเกือบ 2 เดือน KruPat ก็พาพี่เขาไปสอบ ที่ Alliance Française เนาะไปสอบวัดระดับ เพื่อที่จะเอา A2 แล้วก็พี่เขาสอบได้แล้วนะคะ สอบได้แล้วแล้วก็ได้รับบัตรแล้วก็ไปยื่นขอรู้สึกว่าจะได้บัตร 10 ปีมาแล้วเรียบร้อย เห็นว่าถ้าจะขอสัญชาติต้องเป็น B1 มั้งคะตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็ขยันขยันนะคะ แล้วเราจะได้ไปขอบัตรพอได้บัตรสัญชาติมันดีกว่ายังไง มันดีทุกอย่างตรงที่ เราจะได้สวัสดิการทุกอย่างเหมือนคนฝรั่งเศส เวลาไปทำบัตรก็ไม่เสียเวลา เพราะถ้าเป็น carte de séjour เวลาไปต่อบัตรลำบากมากค่ะ มันจะต้อง โอ้โหวุ่นวายมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรสัญชาติแล้วไปขอที่ไหนก็ได้ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆกันนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะไปขอบัตรตั้งใจเรียนเนาะแล้วก็ไปสอบขอให้ทุกคนสอบได้นะคะ นอกเรื่องไปนิดนึงต่อมาเรามาต่อเรื่องเราดีกว่านะคะ ต่อไปก็จะเป็น il faut plus infinitif ถ้าเรา il faut มาบวกกับ verbe infinitif ก็ได้ เช่น Il faut bien parler français pour être étudiant à l'université en France. Il faut bien parler français pour être étudiant à l'université en France. มันจะต้องพูด มันจะไม่ได้ใครนะคะ หมายถึงควร มันควรจะต้องพูดภาษาฝรั่งเศสได้ดี bien parler ก็คือพูดได้ดีนะคะ pour สำหรับเพื่อนะคะ être étudiant เพื่อจะได้ไปเป็นนักเรียน à l'université en France เพื่อที่จะได้ไปเป็นนักศึกษา อยู่ในมหาวิทยาลัยที่ฝรั่งเศส มันจะมีอีกคำหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนบางคนรู้ จะมี étudiant แปลว่านักศึกษา ถ้า élève จะเป็นนักเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ il faut prendre une assurance pour la voiture จะต้องมี ประกันภัยสำหรับขับรถนะคะ ที่นู่นจะต้องมีประกันที่นี่บ้านเราก็ต้องมีเหมือนกันเนาะ C'est la même chose pour tout le monde เหมือนกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนกันหมดสำหรับทุกคนนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะ หลังจาก ฟังแล้วทบทวนแล้วลองมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของการ vrai ou faux ให้ตอบว่าถูกหรือผิด ก็คืออ่านเนื้อเรื่อง ถ้าไม่มั่นใจก็ลองกลับไปหาคำถาม วิธีก็คือไปดูว่าคำถามในนั้นน่ะเขาถามเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ไปหาคำศัพท์ที่เขาถาม อย่างเช่นตัวเนี้ย Nicolas voudrait un nouveau passeport แล้วก็มาหาซิว่าในนี้มีตรงไหนไหมที่เกี่ยวกับนิโคล่าเขาต้องการ ถ้าเรายังไม่แน่ใจไม่รู้ศัพท์ voudrait แล้วก็มาหามันมี voudrait อยู่ตรงนี้เนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ดูว่ามันใช่ไหมนะคะ ต่อไปอันที่สองจะเป็น compléter par à ซึ่ง เวลา KruPat สอน KruPat พูดถึงคำว่า à นักเรียน KruPat จะเข้าใจว่า à เนี่ย จะรวมไปถึง à la à l apostrophe o u o x ซึ่ง o ก็มาจาก à le เนาะแต่ à le เขาห้ามใช้ให้เปลี่ยนรูปเป็น o R O X ก็จะเป็น aller แต่ห้ามใช้เปลี่ยนรูปมาเป็น O X ถูกไหมคะ ก็คือให้เอาคำพวกนี้มาเติมในช่องว่างพวกนี้นะคะ ส่วนข้อ 3 ก็ยังคงเป็น vrai ou faux นะคะ ว่าเขาพูดประโยคนี้มันถูกหรือผิดนะคะ ส่วนอันที่ 4 compléter par une expression d'obligation เหมือนกันนะคะ ก็ต้องมาดูว่ามันจะต้องใช้คำอะไรที่มันจำเป็นที่อยู่ในนี้ ก็ลองมาดูกันนะคะ ลองทำดูค่ะ ส่วนข้อ 5 เหมือนเดิม หากนักเรียนคนไหนคิดว่าตัวเองเรียนแล้วมีคู่จับคู่กับเพื่อนได้ แล้วอยากจะลองได้ศัพท์พอสมควรแล้วอยากลองเล่นละครก็ทักมานะคะครูแพทย์จะบอกวิธีเทคนิคของการเล่นละครว่าต้องทำยังไง เพราะอันนี้จะเอาไว้ทำอะไร เอาไว้สอบสัมภาษณ์ใน DELF นะคะ เพราะการสอบสัมภาษณ์เนี่ย part สอบสัมภาษณ์ที่ 2 เขาจะต้องให้เราเล่นละคร ก็นี่แหละค่ะ ก็คือจับฉลาก แล้วก็ครูเขาก็จะสมมุติเรื่องขึ้นมาในฉลากนั้นว่า สมมติเรื่องอะไร แล้วก็ให้เราเป็นเล่นบทอะไร เขาเล่นเป็นบทอะไร ถึงจำเป็นจะต้องซ้อมตรงนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคืนนี้จะเที่ยงคืนอีกแล้วครูแพทย์ต้องขออนุญาตพาน้องเกโกะไปเข้านอนก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ชีตแล้วยังอยากได้ชีตก็ทัก inbox ส่วนตัวมานะคะ ในเฟซครูแพทนะคะ Facebook แล้วเดี๋ยวครูแพทส่งให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ bonne nuit ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ